คนนะตอนนี้คนดูโอ้โหคนดูเพิ่มเยอะมากเลยนะครับคนดู700คนเนี่ยนะครับเอ้ย1,700คนเนี่ยนะครับต้องกดติดตามก่อนแล้วก็กดส่งข้อความมานะครับกดติดตามกดส่งข้อความก่อนนะครับมันจะเด้งขึ้นให้เลยนะครับตอนนี้คนทักมาแล้วดูนะดูนะดูนะนะครับดูคนทักมานะครับ ดูคนทักมานะครับเยอะมากนะครับคนทักแบบเยอะมากนะครับ1,700คนนะครับเดี๋ยวผมไล่ส่งให้นะครับเดี๋ยวผมจะไล่ส่งให้ทีละคนเลยเลขเจ้าสำนักนะครับ2ตัวนะครับ2ตัวเท่านั้นนะผมเน้นย้ำนะครับว่า2ตัวเท่านั้นนะครับคนไหนที่ทักมาแล้วนะครับผมจะไล่ส่งให้หมดเลยใครที่ทักเข้ามาในเพจแล้วนะครับเพราะว่าคนทักมาเยอะนะครับตัวต่อไปนะครับ นี่นะครับ94 95ใครชอบบ้างไหมนะครับอยู่ในกลุ่มตลอดค่ะนะครับใครอยากได้เลขทักไปที่เพจเท่านั้นนะครับเพราะว่าเขาไม่ให้ผมเขียนให้นะครับเขาไม่ให้ผมเขียนให้นะครับเพราะฉะนั้นผมจะไล่ส่งเลยนะครับผมจะไล่ส่งให้ทีละคนเลยนะครับตอนนี้คนทักมาเยอะมากนะครับ นะโทรศัพท์ผมน่าจะค้างแล้วดูคนทักมานะครับกดเข้าไปที่เพจผมก่อนนะกดติดตามและกดส่งข้อความนะครับแล้วทักมาเลยทักมา 1,700 คนยิ่งดีนะครับผมจะได้ส่งให้ทุกคนเลยแล้วก็ผมจะได้แบบ ผมอยากให้ทุกท่านได้นะครับเพราะว่างวดที่แล้วเนี่ยเขาก็เข้านะครับงวดที่แล้วเนี่ยเขาฝันนะครับเขาฝันได้เลข3ตัวนะครับหางเดียวนะครับแล้วเขาไปหมุนเอานะครับไปหมุนเอาแล้วถูกด้วยนะครับงวดนี้เขาฝันเลข2ตัวมา2หางนะครับเพราะฉะนั้นผมก็จะไล่ส่งให้นะครับไล่ส่งให้กับทุกคนเลยนะครับเพราะฉะนั้นทุกท่านใครที่อยากได้เลขเจ้าสำนักใครที่มาใหม่นะครับ พอทุกท่านทักมานะทักมาปุ๊บเนี่ยมันจะเด้งไลน์เข้ากลุ่มด้วยนะครับสำหรับคนที่จะเข้ากลุ่มด้วยนะกดลิงก์นะครับได้เลยนะครับ เนาะนะครับ94 95แล้วก็96นะครับ3ตัวนี้เดี๋ยวผมเน้นให้ 1,800 คนเป็นที่เรียบร้อยครับโอ้โหคนเข้ามาเยอะมากนะครับดูคนทักนะตอนนี้น่าจะประมาณ500คน คนทักมาโอ้โหจาก 1,800 คนนะครับ ชอบ 95นะครับจาก 1,800 คนนะครับตอนนี้คนทักมาแล้ว500 คนนะครับเดี๋ยวผมจะพยายามส่งให้นะครับส่งให้เร็วที่สุดนะครับอ่ะนี่ผมจะสอนนะครับถ้าทุกท่านดูไลฟ์สดอยู่นะครับสมมติว่าทุกท่านดูไลฟ์สดอยู่แบบนี้นะครับ สมมติว่าดูไลฟ์สดอยู่นะครับให้เลื่อนลงมานะครับแล้วเข้ามาที่เพจนะครับนี่กดติดตามแล้วกดส่งข้อความเพจเลยนะครับกดติดตามแล้วกดส่งข้อความเพจเลยนะครับมันจะเด้งไปเลยเดี๋ยวผมนะครับจะได้ส่งให้ทุกท่านโอเคเนาะนะครับตอนนี้คนทักมาเยอะมากนะครับ นี่วิธีการเอาเข้าคืนนะครับก็แค่กดอันนี้นะครับมันก็จะกลับมาหน้าไลฟ์สดแล้วนะครับตามนี้นะครับ อ่ะถึงเวลาแล้วนะครับ <laughs> สวัสดีค่ะนะครับรอค่ะนะครับชอบ94มากนะครับจริงๆผมอยากวงให้เลยนะอ่ะเอาแบบนี้กันผมวงให้เลยนะครับ 1,800 คนนะครับ ผมวงให้เลยตัวเน้นนะครับ94ตัวแรกนะใครไม่มีงบนะครับใครไม่มีงบนะครับให้ เอาเม็ดเดียวของผมพอโอเคไหมนะครับ เอาเม็ดเดียวของผมพอแต่ถ้าใครบอกว่ามันเยอะไปเอาเม็ดเดียวของผมแล้วรอเอาเลขเจ้าสำนัก นะครับเลขเจ้าสำนักเขาให้แค่2ตัวนะครับเนี่ยผมจะไล่ส่งให้ทุกคนที่ทักมานะครับผมซื้อรางวัลที่1มาแล้วครับซื้อเท่าไหร่ครับซื้อรางวัลที่1นี่เดี๋ยวนะ ซื้อรางวัลที่1นี่ต้องแสดงว่าต้องซื้อ6ล้านใช่ไหม <laughs> ต้องซื้อ6ล้านใช่ไหมครับมาใหม่ค่ะนะครับอย่าลืมกดติดตามเพจกดถูกใจไปด้วยนะครับคนทักมาเยอะมากนะครับผมอยากให้ทัก 1,800 คนเลยนะครับเพราะว่างวดที่แล้วเนี่ยเขาเข้าจริงนะครับถ้างวดนี้เข้าอีกนะทุกท่านครับ 1,800 คนเนี่ยได้รับโชคกันทุกคนเนี่ยมันจะเป็นสิ่งที่ผมจะดีใจมากๆนะผมบอกไว้ก่อนนะครับ ผมจะดีใจมากๆนะครับเพราะฉะนั้นนะครับใครที่อยากได้เลขเจ้าสำนักให้ทักข้อความมาที่เพจเท่านั้นตามนี้นะครับเม็ดเดียววันนี้นะครับ92นะครับ92แล้วก็4 9 2เอาแบบนี้เลยเน้น94เม็ดเดียว92 3ตัว492นะครับไม่เยอะนะครับ ตามนี้พอนะครับใครอยากไปหา lottery ไว้นะครับเข้าไม่เป็นขาสอนหน่อยนะครับทักข้อความมานะครับต้องทักข้อความมาเท่านั้นนะครับผมบอกไว้ก่อนนะครับ <coughs> ทักข้อความเพจมาแบบนี้นะครับเนี่ยคนทักมาเยอะมากนะครับมันจะเป็นรูปข้อความนะครับเฝ้าติดตามอยู่ด้วยค่ะอาจารย์นะครับขอให้มานะครับงวดนี้นะฮะ 1,800 คนดูนะครับ ทักเข้ามาเนี่ยนะครับมันจะได้เข้ากลุ่มด้วยนะครับผมส่งลิงก์ให้เข้ากลุ่มด้วยแล้วก็ ส่งเลขเจ้าสำนักให้ด้วย นะครับงวดที่แล้วเนี่ยเขาฝันได้เลข3ตัวหางเดียวนะครับเข้าด้วยนะครับงวดนี้ก็ น่าจะเข้าอีกนะผมว่านะครับเพราะว่าเขาเข้ามาหลายงวดแล้วนะครับเข้ามาหลายงวดแล้วนะครับ นะฮะ ผมให้แค่นี้นะครับตำไทยรูดวิ่ง9นะครับ ผมคิดว่าน่าจะมา1,000,000%นะครับขออนุญาตเขียนไว้ก่อนนะครับ ผมคิดว่านะครับ มั่นใจมากนะครับถ้าบวกลบ1แต้มไม่ต้องบวกลบนะเลขผมไม่ต้องบวกลบนะครับผมตรงๆเลยนะครับแต่ว่ากลับหน่อยก็ดีนะครับ ตัวเดียวกันกับที่ละเมอเลยค่ะอาจารย์นะครับหมายถึงใครละเมอครับละเมอเหมือนกันเลยเหรออู้แสดงว่าตรงกันเลยนะถ้าละเมอเหมือนกันนะครับ ถ้าเหมือนกันนี่แสดงว่า ได้เลขตัวเดียวกันเลยนะครับ สวัสดีครับสวัสดีด้วยนะครับสวัสดีทุกท่านนะครับ มาใหม่ค่ะนะครับมาใหม่อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับสำหรับใครที่อยากได้เลขเจ้าสำนักนะครับให้ทักมาที่ข้อความเพจเลยนะครับผมแนะนำว่าให้ทักทุกคนนะครับเพราะว่าเลขของเจ้าสำนักงวดที่แล้วเขาก็เข้านะครับแต่สำหรับผมนะครับผมให้เน้นเม็ดเดียวพอนะครับเม็ดเดียวตัวนี้พอนะครับใครสายรูดวิ่งนะครับรูดวิ่งตัวเดียวนะครับตามนี้นะครับ <coughs> มีใครทำไม่เป็นไหมเดี๋ยวผมสอนอีกรอบนึงนะครับนะมีใครทำไม่เป็นไหมเดี๋ยวผมสอนอีกรอบนึงนะครับ โอ้คนทักมาเยอะมากนะครับ เดี๋ยวผมไล่ส่งนะครับสำหรับใครที่ทักมาแล้วนะครับ 1,800 เกือบ 2,000 คนเนี่ยนะครับ เดี๋ยวผมไล่ตอบเรื่อยๆนะเพราะว่าคนทักมาเยอะมากนะครับ ดูนะคนทักเข้ามาเรื่อยๆนะครับ ทักมาที่เพจเท่านั้นนะครับ ทักข้อความมาที่เพจเท่านั้นนะครับ มันจะส่งลิงก์เข้ากลุ่มแบบนี้ให้เลยนะครับ เนี่ยสมมติว่าเนี่ยขอเลขเจ้าสำนักครับเนี่ย ผมก็จะบอกว่าเข้ากลุ่มลิงก์นี้ได้เลยนะครับเผื่อใครที่จะเข้ากลุ่มนะครับเผื่อใครที่จะเข้ากลุ่มเนี่ยผมจะส่งลิงก์ให้ แต่ถ้าใครไม่เข้ากลุ่มก็ไม่ต้องกดลิงก์นะครับแต่ถ้าใครจะเข้ากลุ่มเนี่ยกดลิงก์ได้เลยนะครับ ส่วนเลขผมจะไล่ส่งให้ทุกคนเลยนะครับ ส่วนเลขเนี่ยผมจะไล่ส่งให้ทุกคนเลยนะครับ เลขเจ้าสำนักงวดที่แล้วเข้านะครับ